สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มาอยู่ที่ทุ่งนาครับ ภาคค่ำ แดดร่มลมตกครับ เบิ่งครับ ชวนมา
ชวนมานา
ชวนผมมานาพะนะ ไปตัดหญ้าพะนะ เห็นนั่นพี่น้อง FC ว่า คอมเมนต์ว่า <laughs> ฮกแท้นาพะนะ ก็เลยชวนมาตัดหญ้าพะนะครับพี่น้อง เออ ตัดหญ้าพะนะ
หมดสองขวดนี่ก็
เบิ่งดู เบิ่งโฉมหน้าคนที่ตัดหญ้าเด้อพี่น้อง เบิ่งนะ คือบ่ หึ เลาสิตัดหญ้าคือเป็นบ่ เป็นอยู่บ่
บ่ฮู้ บ่เคยตัด
ฮะ
ต้องลอง ต้องลองดู
แม่นนี่มัน ดราม่าสิว่ามาหาซุปเปอร์ยาวแบบอย่างคักซะบ่บัดนี้ ว่าใช้เมียตัดหญ้า บ่ได้ใช้เด้อพี่น้อง ผมบ่ได้ใช้ลาวเด้อ อย่ามาดราม่าผมนะครับ
สวิตช์หนึ่งเลย
ฮะ สตาร์ทเครื่องติดบ่บัดนี้ เป็นบ่บัดนี้
บ่ขึ้นบ่
ตัวนี้เป็นเปิดน้ำมันขึ้น อย่างนี้ ไฮ เอา ลองดึงดู โอ้โห โอ้ย จับคมไว้ คมไว้นี่
เจ้าจะเบิ่งนมข่อยเด้
โอ้ บ่เห็นดอกนมมันน่ะ นมเหี่ยวหนึ่งบ่เห็นดอก โอ้ เอา
อย่าฟ้าวฮ้างเด้อ
สตาร์ทให้
ของยาข่อยเด้อ อย่าฟ้าวฮ้างเด้อ ข่อยบ่มีเงินซื้อให้ลาวเด้อ
ยืมของยามาอย่างดี เอา มีปิดให้บ่ล่ะ เป็นสิ เปิดน้ำมันไปนี่
บ่ฮู้ว่าหม่องใดเปิดเนาะ เอาปิดไหม
นี่บ่เปิดมาสิ อุ้ย พี่มันเปิดอีกหนึ่ง
เจ้
พี่ตัว ไม่แม่นบ่
ไม่เกี่ยวกันนะ กำนั่งเด้งนั่ง
ต้อง อะไรสักอย่างหนึ่ง ระวังกระเด็นใส่เด้อ
มามามา นี่ไปตัด โอ้ย เอาให้เราตัดให้
อ๋อ วันนี้เจ๊แว่นเราอยากลองนะพี่น้อง เอาจับก่อน เดี๋ยวสิตัดให้ ขึ้นเลย ขึ้นบ่าเลย เดี๋ยวสิตัดให้
คิดว่า
ขึ้น ลุกขึ้นแหม ลุกขึ้นเลย พอดีบ่
ไปจั่งซี้ได้บ่
เออ
มันหนักเนาะ
ทำเป็นเล่นนะ อันตรายอยู่นะ จับดีๆ นะ ไม่ใช่ว่าจับเบาๆ ไม่ได้นะ ต้องจับให้มันแข็งแรง แข็งแรงนะ
ทดสอบ ทดสอบ
เอา จับไว้ เดี๋ยวสตาร์ทให้แล้วนะ จับดีๆ ให้มันมั่น เร่งจังหน่อย เร่ง แก๊ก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  เอามือจำเข้าไป เออ เออ จั่งซั่นล่ะ สตาร์ทไว้เด้อ อย่ามันนั่นไหม เร่งได้ไหม จับดีๆ ได้ จับดีๆ ได้ <laughs> ได้บ่ ได้บ่ ขับเป็นไหม จำไว้บัดนี้บ่แม่นใส่แต่ผัว <laughs> ผู้หญิงหลายๆคนครับไม่เคยสัมผัส ไม่เคยทำแบบนี้ครับ ไม่ใช่แค่คนในเมืองนะครับ คนบ้านนอกเรานี่แหละคน ชาวไร่ชาวนาเรานี่แหละครับผู้หญิงบางคนไม่เคยทำเลยนะ ใส่แต่ผัวเห็ดครับพี่น้องใส่แต่ผัวเห็ด ไปหน้าไปตัดหญ้าอยู่คันแท้ในเด้อ ที่จริงแล้วครับการตัดหญ้านี่ มันไม่ใช่งานหนักนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับไม่ใช่หนักเลยนะครับ ผู้หญิงก็ทำได้ครับเนี่ยมันก็ไม่หนักเท่าไหร่นะครับแค่อันนี้ก็หนักประมาณ 5-6 กิโลได้มั้งเครื่องตัดหญ้าเนี่ยครับ 5-6 โลครับ 6-7 โลไป ใส่ผัวไปกับลองเบิ้งครับจับลองเบิ้ง ดำนาก็ยังไม่เสร็จครับ โอ้ ต้นนี้โตเร็วครับผม นี่ ต้นพยุงครับ ขนาดไม่ค่อยได้ดูแลนะครับเนี่ยต้นนี้กับต้นนี้ต้นนี้2 ปีครับพี่น้อง ปีครึ่ง ปีครึ่งปี1 ปีครับไม่ถึง2 ปีนะ ประมาณปีกว่าๆครับ คนกำลังมันครับพี่น้อง คนกำลังมันครับคนกำลังขยันครับ